หนึ่งสาเหตุสำคัญเลยนะ คุณจะปลูกกล้วยยังไงมันก็ตาย ถ้าคุณได้หน่อกล้วยช้ำในไปปลูก เราถึงได้ย้ำได้เน้นเรื่องการขุดมากๆ เพราะถ้าคนขุดขุดไม่เป็นแน่นอนค่ะ หน่อกล้วยคุณช้ำแน่ เพราะว่าถ้าคนขุดเป็นเนี่ยเขาขุดลงไปแล้วเขาต้องรู้น้ำหนักรู้ตำแหน่งก่อนว่าขุดตรงไหนเนี่ยที่จะทำให้หน่อกล้วยถูกกระทบน้อยที่สุด และจุดที่เป็นอันตรายสุดๆเลยนะ คือตอนที่คนขุดขุดขึ้นมาแล้วเนี่ย แต่เง่ากับรากเนี่ยมันยังไม่หลุดออกมาจากดินมันยังแน่นอยู่ แล้วคนขุดเนี่ยไปง้างไปแงะไปงัดมันขึ้นมา นี่แหละคือสาเหตุทำให้ไส้กล้วยแตก คือกล้วยมันช้ำข้างในภายนอกดูไม่มีอะไรแต่ข้างในเนี่ยช้ำไปหมดแล้ว เวลาคุณเอาไปปลูกยังไงมันก็ตาย มันต้องขุดให้เง่าให้รากหลุดมาจริง ๆ อย่างนั้นแหละจะไม่ช้ำเนี่ยแหละเราถึงต้องให้คุณเห็นภาพการขุดของเราทุกขั้นตอน เพื่อบอกคุณว่าหน่อกล้วยที่คุณได้ไปมันดีที่สุดจริง ๆ
ขายหน่อละ500จะคุ้มไหมคิดดูคนขุดดิ คือเป็นชั่วโมงกว่าจะหลุดนะคนซื้อรู้บ้างไหมเนี่ย
ไม่ ที่พ่อขุดนี่พ่อถนอมเง่า
อะไรนะ
น้ำว้าพ่อบอกคุณยักษ์
ได้แบบนี้ทำไมถึงบอกว่าหน่อเนี่ยมันมีมูลค่ามาก
มันลึกนะ
เพราะมันไม่ใช่มีมูลค่าที่หน่อเข้าใจเปล่ามันมีมูลค่า
มูลค่าที่การขุด
ที่การขุด
ใช่ไส้มันไม่ขาด
ดูดิขุดยังไงไม่ให้ไส้ขาด
ถ้าคนนั้นนะแทงแล้วก็ดึงเลยไอ้ไส้มันล้ม
ไส้ขาด
ไม่ได้ไม่ได้
ไส้ขาดคุณเอาไปตาย
ไม่เดี๋ยวเงา
แล้วสวนไหนแบบนี้บอกคุณบ้างเนี่ยไม่มีหรอก
เดี๋ยวเงาเสีย
เขามีให้เจ้านั้น
นี่
คุณอาเลี้ยงไว้เลยนะจ๊ะ
แต่ไม่โกหกหรอกถ้าไม่ใช่น้ำว้ายักษ์
ให้ติ๊กคนเดียว
มันลึก เอ้ย
เลี้ยงไว้
เอ้ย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 
ติ๊กคนเดียวการันตีสายพันธุ์